สวัสดีครับ ผมชื่อ Leaders Angel พนักงานที่ไม่มีเงินเดือนของบริษัท Idea Matter ครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยปริศนา ของสินค้าที่จะจัดโปรโมชั่นแรงๆ ที่ facebook dot com slash ideamatter dot co dot th ร้านค้าออนไลน์ของบริษัท Idea Matter ปริศนาเอ๊ะ ปั๊ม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  กระจ่างใสไร้สิว ฟังซ้ำอีกครั้ง กระจ่างใสไร้สิว คราวนี้ไม่ได้ลดแรงๆแค่ตัวเดียว มากันเป็นกลุ่ม แล้วอย่าลืมช่วยกันติดตามที่ facebook dot com ideamatter dot co dot th นะครับ ปั๊ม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  เริ่มเพี้ยนละไปดีกว่า